เราเอาเวลาของเราอะไปทำอย่างอื่นในสิ่งที่เรารักอะได้ โดยที่แบบเราไม่ต้องทำงาน ให้เงินมันทำงานให้เรา แต่ถ้าเราไม่ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Ziiny Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้อ่ะวันนี้ที่จะมีสาระดีๆมาฝากก็คือ การเลือกซื้อหุ้นสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นซื้อหุ้นหรือว่าอยากเรียนรู้ว่าหุ้นคืออะไรนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูที่คลิป เก่าๆนะคะของเราเองนะคะเออตามประสบการณ์ของเราเองเราเนี่ยเลือกซื้อหุ้นยังไงนะ เพราะว่าคนถามเข้ามาเยอะมากเลยว่าแบบว่าซื้อหุ้นยังไง แล้วเลือกหุ้นยังไง ใช้เกณฑ์อะไรในการเลือกหุ้น วันนี้ซิงก็จะมาเล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์นะคะ แต่ว่าจะไม่ได้บอกนะว่าซื้อหุ้นตัวไหนในขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็ให้เลือกตามความรู้สึกเราก่อน เฮ้ย อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ คือเหมือนกับว่า เอ้ย เราจะซื้อหุ้นตัวตัวหนึ่งเหมือนมันเหมือนเราจะเข้าไปเป็นในธุรกิจนั้นอะนึกออกปะเหมือนเราจะทำธุรกิจเองอะความรู้สึกคือว่า เฮ้ย มึงว่ามึงจะทำอันเนี้ย มันดีไหม เหมือนแบบ เฮ้ย อยากจะขายซื้อขายของชำอะ ก็ไปซื้อเซเว่น เพราะว่าธุรกิจนั้นๆนะมันเป็นธุรกิจที่เราอยากจะทำแล้วก็สนใจสนใจมันมากๆ เหมือนกับว่าเราจะต้องไปศึกษาว่าเฮ้ยเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรบ้าง ก็คือเรียนรู้ธุรกิจนั้นๆนั่นเอง คือแบบ ไม่ได้ลงทุนเองแต่อยากเป็นผู้ประกอบการ โดยที่เป็นผู้ถือหุ้นนะก็ควรจะศึกษาหน่อยไหมว่าเขาจะแบบ ทำอะไรบ้างเอาเงินของเราอะไปลงทุนทำอะไรบ้าง มันจะต่อยอดได้ไหมมันจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นมาไหมไม่ใช่แบบเฮ้ยเฮ้ยซีนซีนซื้อหุ้นอะไรดีแต่ธุรกิจนี้หรือยังอะที่ที่แบบว่าจะซื้ออะจะซื้อธุรกิจเนี้ย เข้าใจมันหรือยังว่า ซี พี ทำธุรกิจอะไรบ้าง หรืออมตะอย่างอมตะอย่างเงี้ยทำธุรกิจอะไรบ้างเกี่ยวกับอะไรบ้าง หรือธุรกิจไฟฟ้าหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องศึกษาความรู้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเงินมันทำงานแทนเราไปแล้ว ความรู้เนี่ยมันจะทำให้เงินทำงานให้เงินของเราเนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้นนะ เพราะฉะนั้นต้องต้องใส่ใจเรื่องนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คืออ่ะ เลือกธุรกิจที่เราสนใจ แล้วก็อยากที่จะเรียนรู้มันจริงๆนะคะ สอง เลือกจากปันผลนะคะ คือเวลาเราซื้อหุ้นเนี่ยสำหรับซีนนะคะซีนจะไม่ใช่สายเก็งกำไร สายเก็งกำไรคืออะไร ซื้อมาแล้วก็ขายไปเหมือนแบบเราเป็นตัวแทนขายเสื้อผ้าอย่างเงี้ย เราซื้อเขามาที่อ่าหนึ่งร้อยบาทเรามาขายสองร้อยอย่างเงี้ย หุ้นก็เหมือนกันหลักการเดียวกันเลย มันคือการซื้อมาขายไปเหมือนเราขายสินค้าแหละค่ะ แต่สินค้าของเราอ่ะมันคือหุ้นไงมันเปลี่ยนกันแค่นี้เองซีนจะเป็นนักลงทุนที่กินเงินปันผลไปเรื่อยใน หนึ่งถึงสอง ปีแรกเนี่ยซินจะยังไม่เห็นผลเงินปันผลนะ คือผลตอบแทนที่เราได้จากการถือหุ้นไว้เนี่ย คือเงินปันผล เงินปันผลคืออะไร คือมันเหมือนเงินโบนัสที่ทุกคนได้จากผลประกอบการ ถ้าสมมติว่า ผลประกอบการมีกำไร หรือแบบทำกำไรได้ดีอ่ะเออเขาก็จะจ่ายโบนัสหรือจะจ่ายให้ผู้ถือหุ้นเออ ทีนี้เราจะได้จากตรงนั้นอ่ะเราก็ต้องเข้าไปซื้อหุ้นก่อนแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเออบริษัทนี้จ่ายจ่ายอ่าเงินปันผลเท่าไหร่อะไรยังไงในเซ็ตค่ะในเซ็ตมีบอกค่ะเข้าไปดูเลยมันมีย้อนหลังเลยนะว่าบริษัทเนี้ยจ่ายเงินปันผลกี่ปีซีนอะเลือกวิธีที่พอเราศึกษาธุรกิจนั้นแล้วเราก็มาดูเงินปันผลอีกทีหนึ่งว่าเขาจ่ายเงินปันผลทุกปีไหมถึงเศรษฐกิจจะแย่เขาจ่ายไหมถ้าเขาจ่ายโอเคเราจะซื้อตัวนี้เพราะว่าเราหวังกินเงินปันผลไงเราไม่ได้หวังขายเก็งกำไรถ้าอย่างสมมติว่าคนที่ซื้อการบินไทยก่อนหน้านี้คือห้าปีมาแล้วนะที่เขาไม่ได้จ่ายเงินปันผล เราถ้าเราถือไว้แล้วก็เราก็เสียประโยชน์ไงแต่โชคดีที่เราไม่ซื้อ สำหรับวิธีที่สองก็ผ่านไปคือดูเงินปันผลด้วยว่าบริษัทนั้นจ่ายเงินปันผลหรือเปล่า เออจ่ายสม่ำเสมอไหม ออกมาถึงอีกขั้นตอนนึงนะคะก็คือ การเลือกดูราคาหุ้นนะคะเมื่อรู้แล้วว่าโอเคธุรกิจนี้ดีจ่ายเงินปันผลอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของราคาของหุ้นนะตอนนั้นๆคือถ้าเกิดว่าเราอะซื้อหุ้นตัวเนี้ยแต่ราคามันแพงมากๆแล้วเอาเอาไปเทียบอีกตัวสมมติว่ามี ซี พี กับอีกเจ้านึงอะ Freshmart หรอหรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ยเออเป็นแบรนด์คู่แข่งกัน อย่างเงี้ย คืออีธุรกิจที่มันเกิดใหม่มันอาจจะราคาถูกกว่ากว่า ซี พี ตัวใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าอะต้องดูความมั่นคงด้วยนะว่าโอเคไหมเราเราจะยอมรับไหมสมมติตัวละร้อยคือหนึ่งร้อยบาทถึงจะได้หนึ่งหุ้นเทียบกับอีกแบรนด์หนึ่ง เอ่อหนึ่งสิบบาทเนี่ยจะได้หนึ่งหุ้นแล้วเทียบกันเงินหนึ่งพันบาทเนี่ยอันเนี้ยจะได้แค่สิบหุ้นแต่อันเนี้ยได้เยอะมากคือเขาเขาเข้าใจการเปรียบเทียบของแบบหุยมันจะอธิบายยังไงอะคืออยากให้ให้ดูเรื่องราคาต่อหุ้นด้วยว่าจะซื้อหุ้นเนี้ยมันคุ้มค่าไหมกับเงินปันผลที่เราจะได้ ถ้าอยากได้เงินปันผลหลักพันเราก็ต้องมีทุนก่อนหลักหมื่นแต่ที่บอกว่าให้เริ่มลงทุนลงทุนเนี่ยเพราะว่าเราอะไม่มีเงินมากขนาดนั้นที่จะไปลงทุนได้เลยในตอนนี้แต่เราค่อยๆสะสมสะสมความมั่งคั่งความมั่งคั่งไว้เฮ้ยจะแบ่งเงินไปซื้อหวยก็ได้นะไม่มีใครว่าเลยแต่ว่าเออเอาแบบทางเนี้ยทางรวยรวยแบบ เขาเรียกอะไร รวยแบบไม่ไม่เป็นทางลัดอะรวยปกติอะเออทำทำด้วยเออทั้งสองทางวันนี้ก็มาแชร์แค่นี้นะเออก็จะมีสามวิธี สามวิธีนะคะ สามวิธีที่ใช้ในการซื้อหุ้นเนาะอืมประมาณนี้ค่ะ ไปแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปของการลงทุนเรื่องกองทุนนะคะว่ากองทุนมันคืออะไรต่างกับหุ้นยังไงแล้วก็ตอนนี้ของ เอส ซี บี มันจะมีอ่าเกี่ยวกับลงทุนในกองทุนโดยที่เขาใช้เหมือน robot ใช้หุ่นยนต์ในการที่เทรดเทรดให้เราเออเราก็จะดูว่าผลตอบแทนเป็นยังไงโดยที่เราไม่ต้องเลือกกองทุนเองนะแค่ใส่เงินลงทุนเข้าไป คือซีนะอยากอยากทดสอบว่าผลตอบแทนของตัวเนี้ยมันจะเป็นยังไง แล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะภายในเวลาหนึ่งปีก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆ ก็อยากให้ติดตามชมกันนะคะ ถ้าใครมีคำถามสงสัยอะไรก็ถามมาได้ใต้คอมเมนต์นะคะ ให้หรือว่าถ้าใน Facebook ก็ทักทักแชทมาก็ได้ แต่บอกก่อนนะว่า เอ้ยคือเราอาจจะไม่ได้เก่งมากๆอะแต่ว่าจากประสบการณ์ที่เรา เราทำมา เราก็อยากจะบอกให้ทุกคนเริ่มต้นแล้วก็เริ่มศึกษามันด้วยตัวเองได้แล้ว เพราะว่าเราก็อยากให้ทุกคนอะมีสถานภาพทางการเงินมากขึ้น เพราะทุกคนโหยหาความมั่งคั่งของตัวเองโดยที่แบบ เราเอาเวลาของเราอะไปทำอย่างอื่นในสิ่งที่เรารักอะได้ โดยที่แบบเราไม่ต้องทำงาน ให้เงินมันทำงานให้เรา แต่ถ้าเราไม่เริ่มวันเนี้ย มันมันจะได้ไหมอะ ก็อยากให้ทุกคนลองคิดดูนะคะ <laughs> อันนี้ไม่ได้กดดันหรือเครียดนะ แต่ว่า มันเคยมีช่วงเวลาที่เราไม่ ไม่ได้สนใจกับเรื่องตรงเนี้ย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยนะ การใช้เงินหรือการใช้จ่ายอะไรเงี้ยดราม่าไปอีก <laughs> โอเค ไปแล้ว ก็จบกันไว้แค่นี้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย